เคยรู้สึกกันไหมฮะว่าความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยมันกำลังกัดกินพลังใจของเราไปทีละน้อยๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกันฮะ เราจะมาถอดรหัสสัญญาณเตือนทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือค้นหาเกราะป้องกันและวิธีฟื้นฟูจิตใจของเราให้กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้ง เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่คำถามจี้ใจดำข้อนี้กันเลย ลองนึกถึงใครสักคนหนึ่งนะฮะ แล้วถามตัวเองดูว่า เราต้องคอยอธิบายหรือปกป้องตัวเองตลอดเวลาไหม เวลาที่อยู่กับคนคนนี้ ถ้าคำตอบมันคือใช่ซะบ่อยๆนะฮะ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรกเลยว่า เรากำลังเจอกับมลภาวะทางอารมณ์เข้าให้แล้ว ในส่วนแรกนี้เราจะมาค่อยๆ ไขม่านหมอกแห่งความสับสนนี้กันนะไอ้ความรู้สึกหมดแรงสับสนที่มันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั่นเอง นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยฮะ คือความเป็นพิษเนี่ยมันมักจะไม่ได้มาแบบโจ่งแจ้ง แต่เปรียบไปก็เหมือนกับมลภาวะที่เรามองไม่เห็น มันจะค่อยๆ ซึมลึกเข้ามา กัดกร่อนความมั่นใจ ความสุขของเราไปทีละนิด ทีละนิด โดยที่เราอาจจะไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วพฤติกรรมที่เป็นพิษเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง นี่คือ 5 รูปแบบหลักๆ ที่เรามักจะเจอกันเนี่ย ตั้งแต่คนที่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา คนที่สนใจแต่เรื่องของตัวเอง คนที่ชอบควบคุมทุกอย่าง คนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงจนเราต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา ไปจนถึงคนที่ชอบโยนความผิดให้คนอื่นเสมอ และนี่คือตัวชี้วัดที่ง่ายและชัดเจนที่สุดเลย ลองถามตัวเองดูนะฮะว่า หลังจากที่ใช้เวลากับคนคนนี้แล้ว เรารู้สึกหมดแรง หรือว่าเหนื่อยกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่บ่อยๆนะฮะ นี่คือสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนมากๆแล้วครับ พอเรารู้จักสัญญาณเตือนกันแล้วนะฮะ ทีเนี้ยเรามาเจาะลึกถึงต้นตอกันบ้างดีกว่าว่าอะไรแหละที่มันขับเคลื่อนพฤติกรรมเหล่านี้ ในส่วนนี้เราจะมาถอดรหัสความคิดและจิตใจของคนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีภาวะหลงตัวเอง หรือที่เรียกว่า narcissism นั่นเองฮะ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือความแตกต่างระหว่างความภูมิใจในตัวเองแบบสุขภาพดี กับภาวะหลงตัวเองนี่แหละฮะ คือคนที่หลงตัวเองเนี่ยภายนอกอาจจะดูมั่นใจมาก แต่จริง ๆ แล้วความมั่นใจนั้นมันเปราะบางมาก และต้องการการยอมรับจากคนอื่นมาเติมเต็มตลอดเวลา ซึ่งต่างจากคนที่มีความภูมิใจในตัวเองจริง ๆ ที่ความมั่นใจมันมาจากข้างใน และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงรับคำวิจารณ์ไม่ได้เลย และภาวะหลงตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะฮะ แบบแรกคือแบบเปิดเผยที่ดูหยิ่งยโส โอ้อวดเห็นได้ชัดๆเลย แต่แบบที่อันตรายกว่า คือแบบแอบแฝงนี่แหละฮะ คนกลุ่มนี้จะมาในคราบของคนที่ดูอ่อนแอ เปราะบางทำให้เรารู้สึกสงสารและอยากเข้าไปดูแล แต่เบื้องหลังกลับใช้ความรู้สึกผิดของเรา เป็นเครื่องมือในการควบคุมอย่างแยบยลเลยทีเดียว แล้วอะไรคือแรงขับเคลื่อนของคนเหล่านี้คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่าเสบียงทางอารมณ์ฮะ มันคือเชื้อเพลิงทางใจที่พวกเขาขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคำชม ความสนใจ หรือแม้แต่ความกลัวจากเรา ทุกการตอบสนองของเราก็คืออาหารที่หล่อเลี้ยงตัวตนที่เปราะบางของพวกเขา ถ้าไม่มีสิ่งนี้ พวกเขาจะรู้สึกว่างเปล่า เหมือนจิตวิญญาณกำลังจะสลายไปเลยเหรอฮะ พอเราเข้าใจแรงจูงใจของเขาแล้วทีนี้เรามาเปิดตำรากลยุทธ์ของพวกเขากันบ้างดีกว่าฮะ มาดูกันว่าพวกเขามีอาวุธทางจิตวิทยาอะไรบ้างที่ใช้ควบคุมเรา การที่เรารู้จักชื่อของมันเนี่ยถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการปลดอาวุธเหล่านั้นเลยนะฮะ คิดมากไปเองหรือเปล่า อ่อนไหวเกินไปนะ โอ้โห ประโยคคลาสสิกเลยฮะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า gaslighting มันคือการโจมตีความรู้สึกของเราโดยตรงทำให้เราเริ่มสงสัยว่า เอ หรือว่าสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่มันไม่ถูกต้องกันแน่ จนสุดท้ายเราก็ไม่เชื่อในความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไป และนี่คืออีกขั้นของการบิดเบือนความจริงฮะ เรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลยจำผิดแล้วล่ะ การปฏิเสธความจริงซึ่งหน้าแบบนี้ พอได้ยินซ้ำๆเข้า มันจะทำให้เราเริ่มสงสัยในความทรงจำของตัวเองว่า หรือว่าเราจำผิดไปเองจริง ๆ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะเธอไง โอ้โห นี่คือเทคนิคการโยนความผิดแบบชั้นครูเลยฮะ เป็นการบิดสถานการณ์ให้พฤติกรรมแย่ๆของเขา กลายเป็นความผิดของเราซะอย่างนั้นทำให้เรารู้สึกผิด และต้องรับผิดชอบในการกระทำของเขาไปโดยปริยาย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากำลังถูกแก๊สไลท์อยู่ ให้ลองสังเกตความรู้สึกข้างในตัวเองดูนะฮะ ถ้าเราเริ่มสงสัยในตัวเองตลอดเวลา รู้สึกสับสน หรือต้องคอยขอโทษอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเองเลย นี่คือสัญญาณชัดเจนเลยฮะว่า เรากำลังถูกบิดเบือนความจริงอยู่ เอาล่ะ เมื่อเรารู้ทันเกมของพวกเขาแล้ว ก็ถึงเวลาสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองกันบ้างฮะ ในส่วนนี้เราจะมาดูเครื่องมือและกลยุทธ์ที่จับต้องได้ เพื่อทวงคืนพลังของเรากลับคืนมา นี่เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังมาก ๆ เลยฮะ เรียกว่า I statement แทนที่จะกล่าวโทษด้วยคำว่า คุณทำ ให้เปลี่ยนมาเริ่มต้นด้วยคำว่า ฉันรู้สึก เพื่อบอกเล่าความรู้สึกของเราต่อพฤติกรรมของเขา เช่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจนะ เมื่อคุณ มันเป็นวิธีสร้างขอบเขตที่ชัดเจน โดยไม่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายฮะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ ลองดูความแตกต่างของการตอบสนอง 3 แบบนี้จะเห็นเลยว่า การสื่อสารอย่างหนักแน่นหรือ assertive เนี่ยทำให้เราสามารถปฏิเสธได้อย่างสุภาพและชัดเจน โดยที่ยังรักษาขอบเขตของตัวเองไว้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปก้าวร้าวใส่ใครเลย แล้วถ้าเกิดว่าการสื่อสารตรงๆ มันไม่ได้ผลล่ะ ไม่เป็นไรฮะ เรายังมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เรียกว่า วิธีหินสีเทา หรือ Grey Rock Method แนวคิดมันง่ายๆเลยฮะ คือการทำตัวให้น่าเบื่อและไม่น่าสนใจเหมือนก้อนหินสีเทา เพื่อตัดเสบียงทางอารมณ์ที่พวกเขาต้องการจากเรา วิธีการก็ไม่ซับซ้อนเลยฮะก็คือตอบสั้นๆ ไม่ต่อบทสนทนา ไม่แสดงอารมณ์ ไม่เปิดเผยเรื่องส่วนตัว คือพอพวกเขาไม่ได้รับการตอบสนองทางอารมณ์ที่ต้องการแล้วเนี่ย ในที่สุดพวกเขาก็จะเบื่อแล้วก็หันไปหาเป้าหมายอื่นเองฮะ การสร้างเกราะป้องกันได้เนี่ยถือเป็นชัยชนะก้าวสำคัญเลยนะฮะ แต่ว่าการเดินทางยังไม่จบแค่นั้น ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการเยียวยาจิตใจและทวงคืนเรื่องราวของตัวเองกลับมาอีกครั้ง จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการฟื้นฟูเลยนะฮะ ก็คือการใจดีกับตัวเอง เลิกโทษตัวเอง แล้วทำความเข้าใจใหม่ว่าเราไม่ใช่สาเหตุของพฤติกรรมแย่ๆของใคร แต่เราเป็นเพียงเป้าหมายของพวกเขานั่นเอง แล้วเราจะสร้างตัวตนของเราขึ้นมาใหม่ได้ยังไงบ้าง ลองเริ่มจากอะไรเล็กๆ น้อยๆแบบนี้ดูฮะ กลับไปทำในสิ่งที่เคยรัก ดูแลร่างกายและจิตใจให้ดี กลับไปอยู่กับคนที่สนับสนุนเราจริง ๆ และฝึกตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองกลับขึ้นมา และสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกผิดกับการต้องเดินออกมานะฮะ อยากให้จำประโยคนี้ไว้ในใจเลย การเดินออกจากความสัมพันธ์ที่บั่นทอนเราเนี่ย มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะฮะ แต่มันคือชัยชนะของการรักตัวเอง คือการประกาศว่าตัวเรามีคุณค่ามากพอที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองคิดตามกันดูนะฮะว่า การเดินทางทั้งหมดนี้ล้วนเป็นรูปแบบหนึ่งของการรักตัวเอง และสำหรับตัวเราเองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการรักตัวเองนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร